ให้ทั่วถึงกัน อืม นี่คือเมนูตัวอย่างนะครับเมนูตัวอย่างที่พี่ดูนะครับเมนูตัวอย่างนะครับ โอเคนะครับ ให้น้องหมาชิมดูอ่ะลองชิมเมนูตัวอย่างดู อร่อยไหม สาม สี่ มามาซูซี่มา อ่ะ มามา เดี๋ยวขอพักเหนื่อยแป๊บนึง ฝั่งป้าหมวยเนี่ยมีหกตัว อ่ะโอเคครับพี่ กลับเข้ามาในฐานลาดตระเวนนะ ฟื้นฟูนะ ซักเสื้อผ้า พักผ่อน ทำความสะอาดร่างกายนะครับ อีกภารกิจยามว่างก็คือนะครับผม ให้อาหารน้องหมา อย่างแรกเลยก็คือนะเก็บ ถาดน้องหมาไปล้างกัน ไป ต่อไปก็หุงข้าวนะครับ ซึ่งผมได้หุงข้าวสุกเรียบร้อยแล้ว นะ เอามาแช่น้ำไว้นะครับ เพื่อให้ข้าวได้เย็นตัวลงเวลาคลุกจะต้องไม่จะได้ไม่ร้อนนะครับ ล้างถาดเสร็จแล้วหุงข้าวเสร็จแล้วต่อไปก็นะ อกไก่นะครับ ก็ หั่นไปเลย ให้ทั่วถึงกัน อืม ถาดที่ผมล้างไว้ ก็แห้งเรียบร้อยแล้ว สำหรับวันนี้ผมก็ต้มอกไก่นะครับผมก็ตั้งไว้ ตอนนี้ผมคิดว่า ต้มอกไก่ของผม น่าจะเย็นตัวลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมจะไปคลุกอาหารให้น้องหมากันเลย ตอนนี้เวลาสี่โมงเย็นนะครับผมก็ไม่อยากให้มัน ค่ำมากเย็นมากเดี๋ยวมีภารกิจ ผมจะแต่งตัวไม่ทันเตรียมตัวไม่ทันนะครับโอเค ตั้งไว้ คาดว่าน่าจะเย็นแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเทข้าว ที่ผมหุงไว้ลงไปที่ ต้มอกไก่เลยนะครับ กระมัง ถังใส่อาหารน้องก็เตรียมไว้เรียบร้อยเทลงตรงนี้ไปเลย ต้องดูก่อนว่า ยังร้อนอยู่ไหม อู้ยยังร้อนอยู่ครับ ถุงมือหมดเอาไม่เป็นไร ร้อนนิดๆอืม อุ้ยข้าวหก เดี๋ยวใส่นี่เลยอืมเทไปเลย โอ้โห ผม ใส่ข้าวเยอะ อาจะแข็งสักหน่อย หม้อมีหม้อ ขนาดขนาดข้าว ขนาดข้าวก็จะมาก นะ ถ้าใส่น้ำมากเดี๋ยวก็จะล้นเอาได้อยู่ นี่ผสมลงไปนะครับพี่อ่ะ นี่ ผสมลงอย่างนี้เลยอืมเอา เอามือนี่แหละ ร้อนอยู่นะครับ เอาใส่ไปเลย อืม อืมเดี๋ยวต้องตั้งไว้ให้เย็นสักหน่อย คลุกเสร็จก็ตั้งไว้ให้เย็นอีกสักหน่อย ห้าโมงสักห้าโมงห้าโมงเย็นให้ครับ อืมนี่ นี่คือเมนูตัวอย่างนะครับเมนูตัวอย่างเดี๋ยวพี่ดูนะครับเมนูตัวอย่างนะครับ โอเคนะครับ ให้น้องหมาชิมดูอ่ะลองชิมเมนูตัวอย่างดู อร่อยไหม อ่า ลองชิมดูชิมไหม อ่ะอันนี้ได้แล้วโอเคมาตัวต่อไป อ่ะ แบ่งกันกินครับแบ่งกันกินเมนูตัวอย่างไอ้โชคนี้จะกัดเพื่อนอ่ะไอ้นู้นไปกินไป ไป ฮะเมนูตัวอย่างน้องหมาชอบ กินหมด ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะผสมอาหารเม็ดเล็กน้อยดีกว่า แล้วก็อาหารเปียก สักหน่อย เนาะ ไปแต่ตอนนี้ผมคลุกไว้แล้วแหละ อ่าคลุกอกไก่กับข้าว จะเพิ่มกลิ่นด้วยอาหารเปียกแล้วก็ โรยอาหารเม็ดดีกว่าไป ไปหาของกัน โอเค โอเคใส่ยี่ห้อ โอเค โอเคได้มาเพื่อนกินครับได้อืมอืม อืม โอเค อืมโอเค ไปยังไง วนถาดนี้หมดเลย เดี๋ยวจะคว่ำ เดี๋ยวจะอดกินกัน เดี๋ยว เอา นี่ลง มา อย่าอย่าเพิ่งกลัวนะอย่าเพิ่งกลัวนะ อย่าคว่ำนะอย่าคว่ำนะมามา เฮ้ยอย่าคว่ำอย่าคว่ำ หนึ่ง สอง สาม สี่เอา ไหนกล้องไหนเอา ห้า หกเอา เจ็ด แปด เก้าแล้วกันมา อืม โอเคให้หลบหลบหลบเดี๋ยวคว่ำเดี๋ยวคว่ำ มา โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เอาสิบโอเค อ่ะโอเค มา ไปดูน้องหมากินกัน เดี๋ยวไปเอามาเพิ่มอีกสัก เกือบถังหนึ่งแล้วกันมา ทำไมต้องกัดกันด้วยอ่ะ ฮะ ทำไมต้องกัดกันด้วยอ่ะ ของเยอะแยะนี่ มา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 เร็วมา ของเยอะแยะนี่มา อืม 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 นะ ก็เหมือนเดิมครับพี่ต่อไปก็ไปให้ฝั่งทางโรงฉันฝั่งทางป้าหมวยมีทั้งหมดหกตัวหกตัวนะครับแต่จะกลับบ้านกับป้าหมวยอีกหนึ่งตัวก็เหลืออยู่ห้าตัวโอเค ฝั่งทางนี้มีสองตัวฝั่งกุฏิหลวงตามีสองตัวฝั่งทางโรงครัวมีสองตัว ฝั่งทาง น้องมาด นะน้องมาดฝั่งนี้ อ่า ไพวันอาจารย์ไทย มีอยู่ สอบปุ๋ย มึนจัง หนูผี โจรสลัก เจ้าเป๋ อ่า ห้าตัวแต่แต่แต่เจ้าเป๋มากินฝั่งนี้แล้ว เดี๋ยวผมจะให้ฝั่งป้าหมวยก่อนโอเค น้องหมาเขา จะนั่งรออยู่มุมนี้เลยนะครับ อ่าพอเขารู้ว่าเราจะต้องมามุมนี้อ่าพี่พี่ดูสังเกตดูนะครับ อ่าโอเคนุ อ่า มา โอเค ไป มามาซูซี่มา อ่า มามามา มาโอเค มาโอ้อยู่ตรงนี้ มามามา ตรงนี้เลยแล้วกัน มามา มาโอเคโอเค มามา โอเค มา มา สองมา มาอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน มามามา มามา โอเค อืม โอ้ เดี๋ยวขอพักหน่อยแป๊บนึง ฝั่งป้าหมวยเนี่ยมีหกตัว เวลาป้าหมวยกลับไปที่บ้านก็จะไปกับป้าหมวยหนึ่งตัวก็เลยเหลือห้าตัว นี่ครับอกไก่เป็นชิ้นอยู่ตรงนี้ พักเหนื่อยก่อนเดี๋ยวก็ไปฝั่งทางกุฏิหลวงตาก่อนอีกสองตัว เจ้าอ้อล้อหรือว่าเจ้าลิ้นยาวแล้วก็เจ้าสี่ตา เรียกเจ้าหมีก็ได้ผมเรียกสี่ตา อืม อืม เดี๋ยวนั่งเฝ้าให้ตัวเล็กกินก่อน ตัวเล็ก อ่ะกินตัวเล็กกินกิน กินให้อิ่ม โอ้เปียกไม่เป็นไร มาโอเคได้แล้ว โอเค มา ไปไหนแล้วตัวหนึ่งอ้อล้อไปไหนแล้ว แมวไม่กินนะลูก อ๋ออิ่มแล้วเหรอ ตีตามา ตีตาก็อิ่มแล้วอืม อืม แพนด้าจะกวน เฮ้ย เอากินก่อนนี่ นี่เอากินก่อน นี่นี่ มั่วจริง ให้เขากินก่อน สองตัว โอเคฝั่งนี้ เราตั้งไว้เดี๋ยวน้องมากินเอง มา จบภารกิจ มามา มึงจังมา มา มา โอเค มา มา อ่ะด้านหลังมา มีไก่ด้วยมา มามา โอเค นะวันนี้ก็จบไปหนึ่งภารกิจนะ ในการให้อาหารน้องหมาสำหรับผมนะ ก็ตั้งแต่เก็บถาดล้างหุงข้าว สับไก่ต้มไก่อ่าคลุกข้าว แล้วก็ ให้อาหารน้องหมาตามจุดต่างๆโอเค ก็ ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจในการ ปฏิบัติภารกิจหรือว่า งานเสริมในการให้อาหารน้องหมา แล้วพบกันใหม่นะครับผมในคลิปวิดีโอต่อไปจ่าชาติทหารพรานสวัสดีครับ